สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พาเข้าป่าโคกอีกแล้วครับ มื้อนี้พามาชม กล้วยไม้ดินครับ ต้นนางอั้ว อั้วคางยาวครับ เป็นนางอั้วชนิดหนึ่ง เป็นนางอั้วชนิดหนึ่งครับ ที่ มีหลายๆสายพันธุ์นะครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามาชม นางอั้วคางยาวครับ ต้นเล็กของเขา นางอั้วคางยาวครับ เป็นกล้วยไม้ดินนะครับ ที่มี หัวรากใต้ดินครับ กำลังดอกตูมนะครับ นางอั้ว เป็น ดอกไม้ ในวรรณกรรมอิสานครับ ในเรื่องท้าวขุนลูนางอั้วนะครับ ลักษณะนางอั้วคางยาวครับ เขาจะมี ที่ยื่นออกมาอย่างสี่ครับ จากดอกของเขานะครับ ยาวครับ นี่คือคางของเขานะครับ จะยาวแบบนี้ครับ สวยนะครับ นางอั้วคางยาวครับ ลักษณะต้นของเขาออก ใบออกเรียงสลับ อันนี้ดอกตูม ของนางอั้วคางยาวนะครับ นี่ข้างของเขายื่นออกมาแล้วครับนี่ครับจากดอกตูมนะครับ ต้นเล็กของเขาครับเต็มโคนใหม่เลยนะครับ ต้นเล็กของเขาครับ นี่คือลักษณะหัวของเขาครับ นางอั้วนะครับ เป็นพืชที่สะสมอาหารไว้ที่รากนะครับ เขาจะออกดอกให้ชมในช่วงเดือนสิงหากันยานะครับนี่หัวของเขาครับ หัวขนาดเล็กนะครับ ทุกต้นจะมีสองหัวนะครับ สวยครับ นางอั้วคางยาวครับ คางของเขาครับ จะยื่นลงมาอย่างสี่ครับ นี่คือคางของเขานะครับ พาชมความสวยงามของนางอั้วคางยาวครับ